Baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it,
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศุภกาญจน์ โพพระ วันนี้หนูจะมาท่องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ แม่รักลูก ลูกก็รู้ อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเลือนล้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่านว้าวุ่นแม่ทูลห่วง จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางก็จูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอด สาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วเข็นใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ แลเขม็น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
Block it, block it.